สวัสดีครับพบกันเช้าวันหยุดนะครับผมก็ จริงๆวันนี้นะครับตั้งใจจะคุยเรื่องกัญชาแมวเพราะว่า อ่าคราวก่อนนะครับคราวก่อนผมได้ลงคลิปไว้ว่า อ่า แมวมันเมากัญชานะครับ ก็วันนี้ก็เลยว่าเออจะ อ่าไปถ่ายต้นกัญชาแมวให้พวกท่านดูนะครับว่ากัญชาแมวหรือตำแยแมวนะครับผมหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผม ส่วนกัญชาแมวนะครับหรือตำแยแมวนั้นนะครับผมก็ อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของ น้องแมวนะครับผมก็ เวลาเขาได้ ได้กลิ่นได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยของกัญชาแมวนะครับผมเขาจะมี อารมณ์แบบเคลิบเคลิ้มนะครับคล้ายๆกับคนเมากัญชานะครับผมแมวก็จะเป็นที่ชื่นชอบนะครับแต่ถามว่าถ้าใช้บ่อยๆแล้วติดไหมอ่าบอกเลยว่ามันไม่ได้ติดนะครับผมแต่ว่ากัญชาแมวเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของลดความเครียดในแมวนะครับผมสำหรับใครที่เลี้ยงแมวนะครับอลองหากัญชาแมวไปให้แมวอ่าเล่นดูนะครับผม ผมเองจริงๆแล้วเนี่ย แรกๆก็ไม่ได้เชื่อนะว่ากัญชาแมวจะทำให้แมวเคลิ้มเคลิ้มได้แต่พอดีด้วยความบังเอิญ ผมไปถอนอีกัญชาแมวนี้ทิ้งแล้วก็แมวสองตัวที่มาอยู่กับผมนะครับเขาไปได้กลิ่นเขาก็ไปนอนคอเคลียไปกัดกินใบอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาการเขาก็เลยเมาอย่างที่เอาให้พวกท่านดูไปคราวก่อนนั่นแหละครับ จากนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพวกท่านไปดูว่าต้นกัญชาแมวหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกันนะครับผม กัญชาแมวหรือตำแยแมวนะครับผมก็จะเป็นวัชพืชที่ขึ้นตาม บ้านตามหลังบ้านตามอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ต้นหนึ่ง อ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ กัญชาแมวหรือตำแยแมวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะลองถอนเพื่อที่เอาไปให้ อ่าไอถุงเงินกับ ถุงเงินกับอ่าลุงเรืองลองแทะเล่นดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า พอเขาได้กลิ่นตำแยแมวแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งผมเห็นอีกต้นหนึ่งอยู่หลังบ้านเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันแล้วกัน เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปสักสองต้นนะครับ นี่อันนี้หลังบ้าน นี่เราเจอตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยนะครับผม นี่ตำแยแมวนะครับผมเราก็ถอน อ่ะได้แล้วครับผมได้มาสองต้นนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองให้ อ่า ลุงเรืองกับ ไปให้ลุงเรืองกับถุงเงินลองดูแล้วกันนะครับ พ่อหน่อยเร็วพ่อมีอะไรให้เร็ว อ่ามาแล้วนะครับ มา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 นี่ก่อนมานี่ก่อน นี่พ่อมีอะไรมาให้ดูสิ เออชอบไหม นี่นะ โอ้ชอบ ถุงเงินจะชอบกัญชาแมวนะครับ แต่ว่าลุงเรืองไม่รู้ลุงเรืองหายไปไหน นะครับนี่นางก็จะอารมณ์ประมาณนี้ไหนถุงเงินไหนมองหน้าพ่อหน่อยแล้ว นี่นะครับนางก็จะประมาณนี้นะครับเวลาได้กัญชาแมวนางก็จะ ดูแล้ว จะมีความสุขกับ การได้แทะรากกัญชานะครับ เป็นไงพ่อบอกแล้วว่าอย่าเล่นเยอะกัญชานะ เป็นไงแล้ว